วิตของเราณปัจจุบันนี้มันเกิดมาจากความคิดของเราและความเชื่อของเราตั้งแต่ในอดีต มันเลยทำให้เรามีวันนี้ ผลลัพธ์ที่เรามีวันนี้ไม่รู้ว่าเราดีใจหรือภูมิใจหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นหนี้ติดลบไม่มีตังค์ชีวิตพังตกงานหรือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ มันมาจากชุดความคิดและความเชื่อของเรา สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจก็คือ อีกห้าปี มันก็จะเป็นเหมือนเดิมอีกสิบปีมันก็จะเป็นเหมือนเดิมถ้าคุณ ยังมีชุดความคิดเดิม ความเชื่อเดิมๆและนิสัยเดิมๆชีวิตเราจะเป็นอะไรเนี่ย เราจะต้องเชื่อสิ่งนั้นสนิทใจ แล้วความเชื่อมันไม่ได้บอกว่าเชื่อแต่ปากแต่ความเชื่อมันคือเชื่อแล้วลงมือทำอะไรที่เราไม่เชื่อ เราจะไม่ทำเพราะฉะนั้นคุณต้องหาต้นแบบหรือคนที่เขาไว้วางใจได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม การเชื่อใครสักคนหนึ่ง มีผลกระทบต่อชีวิตเรามากๆที่ชีวิตเราเป็นอยู่ณทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าเรามีวิธีคิดมีความเชื่อบางอย่างเชื่อในวิธีการทำงานเชื่อในเรื่องเงิน คุณมีความเชื่อเรื่องเงินแบบไหน นี่คือผลลัพธ์ที่คุณเจอยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ คุณไม่เหลือสักบาท นั่นก็เป็นเพราะว่าวิธีคิดหรือความเชื่อเงินของคุณที่อยู่ในสมองคุณทำให้คุณมีวันนี้หรือแม้กระทั่งตอนนี้ท่านยังทำงานประจำอยู่ท่านก็อาจจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยงานมันมั่นคงถ้าไม่ทำงานแล้วจะไปทำอะไร มนุษย์ต้องทำงานฉันต้องต้องเกษียณหกสิบนี่คือชุดความเชื่อไงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีชุดความเชื่อใหม่ๆวิธีคิดใหม่ๆต่อให้คุณมีเงินมากมายขนาดไหน มีรายได้เข้ามาเยอะแยะขนาดไหนคุณก็จะอยู่กลับมาอยู่จุดเดิมถ้าคุณไม่เข้าใจหลักการนี้คุณจะไม่มีทางเอาตัวเอง หลุด จากความลำบากยากจน